ไอตัวนี้เป็นเบ้าครับ เบ้ารับน้ำเหล็ก นี่เป็นเบ้ารับน้ำเหล็กครับเนี่ย ส่วนอันนี้คือ อันนี้เตา อันนี้เตาตัน ไอ้ส่วนอันนี้ฐานเตาตันแล้วก็อันนี้เตา700อันนี้เตา500ครับเตา500เตาคู่เลยครับ นี่เตา500เตาคู่ นี่ถ่ายจากหน้าเตาไปนะครับเนี่ย อันนี้เตา500เตาคู่ครับอันนี้ลูกหนึ่งลูก อันนี้ลูกที่สอง